ATV CFMOTO รหัส X625 คันนี้เป็นรถมือ 2 นะครับผม เดี๋ยวผมมาแนะนำรีวิวรอบคันให้ชมกัน สวัสดีครับ ผม Thewa ATV ครับ ATV มือ 2 อีกหนึ่งคันนะครับ จากค่าย CFMOTO ชอบมากเลยครับ รถยี่ห้อ CFMOTO ชอบเป็นการส่วนตัวเพราะว่าหนึ่งเลยนะมีอะไหล่และบริการหลังการขายแน่นอน ซื้อรถจากทางผมนะครับ ยอดขายอันดับหนึ่งราคาเนี่ยจับต้องได้นะครับ แล้วก็สมรรถนะนี่ไม่หนียี่ห้อหรือแบรนด์อื่น ๆเลย มาผมพามาดูรายละเอียดรอบๆคัน ถ้าสนใจนะครับผมก็ชมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำรอบๆคันของเจ้า ATV CFMOTO X625 คันนี้ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว 4x4 ขับ 2 ได้ขับ 4 ก็ได้ มีระบบ diff lock ระบบเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ขับขี่ค่อนข้างง่าย เกียร์เนี่ยจะมีด้วยกันนะครับ เดินหน้ามีทั้งหมด 2 เกียร์ ได้แก่เกียร์ low แล้วก็เกียร์ high เกียร์ low เนี่ยจะเอาไว้ดันเขาลงเขา หรือว่าใช้ลากจูง เกียร์ low เนี่ยจะอยู่ด้านหน้าสุดนะครับ เกียร์ low หรือตัว L เนี่ยครับ ส่วนตัว H นะครับเกียร์ high เกียร์ตัวนี้เอาไว้ใช้งานก็คือขับขี่ทั่วๆไป ขับขี่บนท้องถนนพื้นที่เรียบนะครับ เนินเล็กๆน้อยๆไม่ได้ขึ้นเขาไม่ได้ลงเขา หรือว่าไม่ได้ลากจูง ลากพ่วงลากสิ่งของก็ใช้เกียร์ H แต่ถ้าลูกค้าใส่เกียร์ low เมื่อไหร่ เครื่องยนต์มันจะอื้อนะมันจะหน่วงๆมันจะเสียงมันจะอื้อๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าพอได้ใช้งานจริงๆแล้วคือลงเขาหรือขึ้นเขา มันจะสมรรถนะนี่จะเห็นชัดเจนเลย คือเวลาลงเขานะครับ เราลงเขาทิ่มๆเนี่ย มันจะเขาเรียกว่า engine นะครับ มันจะเบรกในตัวทำให้เราไม่ต้องใช้เบรกเยอะ นี่แหละครับ ประโยชน์ของเกียร์ low อีกหนึ่งเกียร์นะครับ ตรงกลางจะเป็นเกียร์ N เกียร์ว่างนั่นแหละครับผม แต่ถ้าแนะนำจอดทางชันหรือจอดการรถไหล แนะนำเกียร์ P ครับ แล้วก็จะมีเกียร์ R เกียร์ถอยนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้จะมีตัวล็อกเกียร์ด้วยนะครับ กันขโมย ตัวนี้จะเป็น USB นะครับ แล้วก็เป็นตัวเสียบปลั๊กเสียบสปอตไลท์ได้ ตัวนี้ใช้งานได้นะครับ มาดูฝั่งซ้ายกันก่อน นี้นะครับ สีเขียวเป็นปุ่มสตาร์ทตัวนี้เป็นไฟนะครับ ปิดไฟ ไฟต่ำไฟสูงนะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยว มี off run มีฉุกเฉิน มีแตรส่วนตรงนี้จะเป็นสวิตช์ winch นะครับ ใช้งาน winch นะฮะ มันต่อตรงไว้นะครับเรากดใช้งานได้เลยแต่เวลาใช้งานจริงๆผมแนะนำติดเครื่องยนต์ครับ คันเร่งจะอยู่ด้านขวาสวิตช์ควบคุมเช่นตัวขับ2ขับ4แล้วก็ระบบ diff lock diff lock เราก็อันนี้กดขับเข้าไปเนี่ยคือกดขับ4นะครับถ้าเด้งออกคือขับ2แล้วก็เปิดมาเนี่ยจะเป็นตัว diff lock ส่วนคันเร่งนะครับก็จะเป็นคันเร่งแบบกดตัวนี้นิ่มมากๆนะครับไม่เจ็บมือไม่ปวดมือแน่นอนครับ ตัวเบรกนะครับนี่เบรกครับ ถุงยังห่ออยู่เลยครับ เบรกจะมีตัวล็อกเบรกด้วยนะครับเรากำแรงแล้วดันตัวนี้ออกไปนะครับตัวนี้ออกไปมันก็จะล็อก เติมน้ำมันเบนซินนะครับ95แก๊สโซฮอล์ ได้หมดนะครับได้หมดแต่แนะนำเป็น95นะครับ ด้านขวาจะมีช่องเก็บของนี่ผมเก็บน้ำมานะครับก็เป็นจุกยางนะครับเสียบกดลงไปแค่นั้นเองแล้วน่าจะเป็นไฟ LED ทั้งหมดแล้วนะครับไม่ใช่ไฟหลอดไฮโดรเจนนะครับเป็น LED ทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะสักครู่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มีตัวพลาสติกกันกระแทกนะครับ แล้วก็ด้านใต้เครื่องก็จะมีพลาสติกกันกระแทกเหมือนกันนี่นะครับยาวๆไปเลย ของแต่งคันนี้ก็มีเยอะนะครับถ้าลูกค้าซื้อไปอยากจะได้กล่องหลัง อยากจะได้ยางอยากจะได้ skid plate ด้านล่างที่เป็นแผ่นอลูมิเนียมกันกระแทกอะไรเงี้ยผมก็มีให้นะครับอยากได้ของแต่งก็ แต่งเพิ่มได้นะครับ แต่เดิมๆนี่ก็หล่ออยู่แล้วนะ ตัวนี้นะครับล้อขนาดนะครับที่เดิมๆให้มานะครับเป็นล้อ12นิ้วนะ ดอกยังเต็มๆนะครับ ตัวด้านหลังนะครับ คนซ้อนก็จะมีเป็นเบาะ แน่นอนครับเอกลักษณ์ของตัว X6 หรือกับ X1000 เนี่ยจะตัวเดียวกันเลยเบาะสไตล์นี้อีกหนึ่งอย่างนะครับของตัว X625 คือไฟท้ายเดี๋ยวผมเปิดให้ชมกันนะครับ นี่ครับผมว่าเป็นเหมือนเขี้ยวแล้วกันเนาะ ตัวเนี้ยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัว X625 ไฟที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ด้านหลังนะครับตัวนี้จะเป็นกล่องหลัง เก็บนู่นนี่นั่นอะไรครับแล้วแต่เลยนะครับว่าอยากจะเก็บอยากจะใส่อะไร ก็ ประมาณนี้ครับผมตัวเพลานะครับ ด้านหลังยังใสๆอยู่เลยนะครับยังก็ คันนี้อ่ะมาดูไมล์กันดีกว่าครับ คันนี้นะครับไมล์วิ่งไป 3,000 กว่ากิโล ไมล์จริงๆนะครับไม่มีกรอแน่นอนครับผมขายรถไม่มีหลอกแน่นอนครับตรงไปตรงมานะฮะคันนี้วิ่งไปนี่ครับ 3,200 นิดๆนะครับ 3,200 นิดๆของเหลวนะครับเปลี่ยนถ่ายใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ service แล้ว ก็จะมีริ้วรอยขีดข่วน รอบๆคันก็จะเป็นประมาณนี้ครับไม่เยอะนะครับ ริ้วรอยครับรอย รองเท้าบ้างรอย ขีดข่วนขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับจะมีรอยรอบคันนี่ ประมาณนี้ครับรอยประมาณนี้ก็คือเป็นรอยถลอกรอยของการใช้งาน นะครับก็เป็นรอยขนแมวไม่รู้แมวมาข่วนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันเนี้ย แต่นะครับแต่ไม่มีชิ้นใดที่แตกนะครับหรือเสียหายก็จะมีแค่รอยครับเพราะว่าแน่นอนครับรถเป็นรถที่เอาไว้ลุยเข้าป่าอะไรนู่นนี่นั่นอะไรครับมันก็ต้องมีรอยมีริ้วรอยบ้าง แต่คันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ลุยเยอะนะครับไม่ได้ลุยโดยเฉพาะถ้าลุยจริงๆแล้วนะครับสังเกตง่ายๆเลยตัวเนี้ย สีเงินตัวเนี้ย จะออกเหลืองครับท่านผู้ชม แต่ตัวนี้ยังขาวอยู่ครับท่านผู้ชมมาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ว่าเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะผมบีบกุญแจนะก็ถ้าใส่เกียร์สตาร์ทได้ไหมสตาร์ทได้นะครับแต่ต้องเหยียบเบรกหรือกำเบรกอันนี้น่าจะเป็นเกียร์ว่างอยู่โอเคเรากดสตาร์ทได้เลย ระบบนะครับหม้อน้ำความร้อนปกติทุกจุดนะครับไม่มี ความร้อนเกินไม่มีอะไรครับอันนี้คือปกติเลย นี่คือเสียงเครื่องยนต์ของเขานะครับ หนึ่งสูบ เดี๋ยวผมเปิดหม้อน้ำให้ดูผมเปิดให้ดูนะครับ โอเค เปิดมาแล้วนะครับ มาดูเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้ขัดไม่ได้ล้างนะนี่คือเดิมๆ standard นี่หม้อน้ำนะครับนี่เริ่มร้อนแล้วนะครับ นี่หม้อน้ำเลย สีเป็นไงฮะสายดูแผงครับรังผึ้งเป็นไงยังสวยอยู่เลยครับ นี่นะฮะ นี่พวกกล่องฟิวส์ต่างๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมทดสอบขับขี่ให้ดู คร่าวๆนะครับทดสอบให้ดูคันนี้ความเร็วนะครับอยู่ที่100บวกนะครับ100บวกแล้วก็ขับมือเดียวสบายๆนิ่งมากๆนะครับ คันนี้นะครับน้ำหนักรับได้เยอะนะครับไม่ว่าจะซ้อน1หรือซ้อน2ไม่ว่าจะหนักเท่าไหร่นะครับก็ขับขี่ได้นะครับจะหนักจะผอมตัวเล็กตัวใหญ่ก็ขับขี่ได้ผมนะครับสูง177น้ำหนัก80ก็ขี่แล้วก็ประมาณนี้ครับ จะเทดูครับ ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับ 099-083-6264 นะครับผม Thewa ยินดีให้บริการครับพร้อมจะส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับผม ราคาคันนี้นะครับ 225,000 บาท ถ้าชอบทักมาได้เลยครับผม เอาไว้ใช้ในสวน ใช้ท่องเที่ยวได้หมด คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับกำลังเครื่องยนต์ดี นะครับผมขับขี่มาแล้วดีมากๆตัว X6 เนี่ยผมขับมาผมชอบมากนะครับ X6 นี่กำลังดี โอเคครับผม สนใจทักมาได้ครับ สวัสดีครับ